โลกมีความหมาย
เสียงไม่เต็ม แต่หัวใจเต็มเวที คืนที่งานวัดท่าเสาไม่ทิ้งต้นข้าว คืนวันที่ 13 ธันวาคม 2568 งานวัดท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ได้เป็นเพียงงานวัดปลายปีธรรมดา หากแต่กลายเป็นคืนหนึ่งที่ถูกพูดถึงในหมู่แฟนเพลงลูกทุ่งอย่างเงียบๆแต่ลึกซึ้ง เป็นค่ำคืนที่พิสูจน์คุณค่าของศิลปินด้วยหัวใจไม่ใช่เทคนิค ตั้งแต่หัวค่ำผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่วัด แผงอาหารเรียงราย แสงไฟจากเครื่องเล่นงานวัดส่องสว่างตัดกับท้องฟ้ายามค่ำ เสียงประกาศจากเวที เสียงดนตรีทดสอบระบบ และเสียงพูดคุยของผู้คนสร้างบรรยากาศคุ้นเคยที่งานวัดภาคกลางยังรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น หลายคนมาด้วยความตั้งใจเดียวกัน คือ รอการแสดงของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินวัยเยาว์ที่ชื่อของเธอในเวลานี้ไม่ได้เป็นเพียงนักร้องเด็ก แต่เป็นชื่อที่เชื่อมโยงกับความพยายาม ความรับผิดชอบ และความผูกพันกับแฟนเพลงในระดับที่เกินวัย แต่ในค่ำคืนที่ทุกอย่างดูพร้อม เบื้องหลังเวทีกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ต้นข้าวอยู่ในสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ เสียงแหบ อ่อนล้า และมีอาการป่วยจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศและตารางงานที่อัดแน่น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับนักร้องที่ต้องใช้เสียงเป็นเครื่องมือหลักในการทำงาน และยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการแสดงสดกลางงานวัดที่ทุกอย่างเกิดขึ้นจริง ไม่มีโอกาสแก้ตัว ความกดดันทางจิตใจในฐานะศิลปินที่ต้องรักษามาตรฐานที่เคยทำไว้จึงสูงยิ่งกว่าปกติ เวลาประมาณ 21 นาฬิกา เสียงดนตรีอินโทรดังขึ้น เวทีสว่างขึ้นพร้อมสายตานับพันคู่ที่จับจ้องมายังจุดเดียวกัน เพลงแรกเริ่มต้น และเพียงไม่กี่วินาที คนดูจำนวนไม่น้อยรับรู้ได้ทันทีว่า คืนนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง เสียงร้องของต้นข้าวไม่เต็มอย่างที่คุ้นเคย มีความสั่น มีความแหบ และมีช่องว่างของพลังที่หายไป แต่สิ่งที่ไม่หายไปคือท่าทางและความตั้งใจ เธอยืนอยู่บนเวทีอย่างมั่นคง ไม่หลบสายตา ไม่ลดระดับความเคารพต่อคนดู ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสปิริตของศิลปินยังคงอยู่ครบถ้วน หลังจบเพลงแรก เธอเลือกจะหยุด ไม่ฝืน ไม่กลบเกลื่อน ไม่แสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพูดกับแฟนเพลงตรงหน้าอย่างตรงไปตรงมา บอกถึงสภาพร่างกายของตัวเอง บอกว่าเสียงในคืนนี้ไม่สมบูรณ์ บอกถึงอาการแพ้และความไม่พร้อม คำพูดเหล่านั้นไม่ได้ทำให้บรรยากาศเงียบลง กลับทำให้ทั้งลานวัดใกล้กันขึ้น เสียงปรบมือดังขึ้น เสียงให้กำลังใจดังมาจากหลายทิศ สายตาที่มองขึ้นเวทีไม่ใช่สายตาของผู้ตัดสิน แต่เป็นสายตาของพ่อแม่ที่มองลูกหลาน ตั้งแต่วินาทีนั้น การแสดงในคืนนี้ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่มันกลายเป็นพื้นที่ร่วมกันระหว่างศิลปินกับผู้คน รูปแบบการแสดงถูกปรับโดยอัตโนมัติ เพลงที่ใช้พลังเสียงสูงถูกลดลง เพลงช้าถูกเลือกมาแทน การพูดคุยกับคนดูถูกใช้มากขึ้น ทุกประโยคไม่ได้ถูกเตรียมมา แต่เกิดจากความรู้สึกตรงหน้าอย่างแท้จริง ต้นข้าวเดินไปมาบนเวที ทักทายแฟนเพลงหน้าเวที พูดคุยกับผู้ใหญ่ที่นั่งรอฟังมาตั้งแต่หัวค่ำ หยอกล้อกับคนดูด้านหลังเวทีที่ยืนกันแน่นจนขยับแทบไม่ได้ เสียงหัวเราะเล็กๆ แทรกอยู่ระหว่างบทเพลงทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ ไม่มีใครลุกออกจากพื้นที่ แม้จะรู้ว่าเสียงร้องไม่สมบูรณ์แบบ แม้จะรู้ว่านี่ไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดในเชิงเทคนิค แต่ผู้คนยังอยู่ ยังฟัง ยังให้กำลังใจ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าความรักที่พวกเขามีต่อต้นข้าวไม่ได้อยู่ที่เสียง แต่ที่ความจริงใจที่เธอแสดงออกมา ในช่วงหนึ่งของการแสดง ต้นข้าวเล่าถึงเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างเรียบง่าย เธอพูดถึงการร้องเพลงตั้งแต่ยังเด็ก การร้องเปิดหมวก การร้องทุกคืนโดยไม่มีคำว่าเวทีใหญ่เป็นเครื่องการันตี ประโยคเหล่านั้นไม่ใช่การอวดอดีต แต่เป็นการบอกว่าเธอผ่านอะไรมาแล้วบ้าง มันคือการยืนยันกับแฟนเพลงว่าความเหนื่อยในคืนนี้ไม่ได้ทำให้เธอถอย และความรักในเสียงเพลงไม่ได้หายไปเพราะความไม่สมบูรณ์ การแสดงความอ่อนแออย่างจริงใจนี้ กลายเป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจที่เชื่อมโยงเธอกับผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งที่สุด เมื่อการแสดงใกล้เข้าสู่ช่วงท้าย แสงไฟบนเวทีเริ่มนุ่มลง เพลงช้าดังขึ้นอีกครั้ง เธอมองลงไปยังพื้นที่ด้านล่าง เห็นเก้าอี้ที่ยังเต็ม เห็นผู้คนที่ยังนั่งอยู่ครบ เห็นโทรศัพท์ที่ยังถูกยกขึ้นบันทึกภาพ และในวินาทีนั้น น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่ต้องมีบท เธอหยุดร้องชั่วขณะ ยกมือไหว้ กล่าวขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกคน เสียงของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะป่วย แต่เพราะความรู้สึกที่เอ่อล้น ไม่มีใครตะโกน ไม่มีใครเร่ง ทั้งลานวัดเงียบลงราวกับเข้าใจตรงกัน ก่อนลงจากเวที เธอพูดถึงการพักผ่อน การกลับไปทำหน้าที่นักเรียน การต้องไปเข้าค่ายลูกเสือในอีกไม่กี่วัน คำพูดเหล่านั้นทำให้หลายคนยิ้ม เพราะมันย้ำให้เห็นว่าบนเวทีคือศิลปิน แต่หลังเวทีคือเด็กคนหนึ่งที่ยังต้องใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป การแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์นี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เธอได้รับการยอมรับในรางวัลไทยรัฐอวอร์ด 2025 ในฐานะศิลปินที่เข้าถึง และเข้าใจชีวิตของคนธรรมดาอย่างแท้จริง ค่ำคืนที่งานวัดท่าเสาจึงไม่ถูกจดจำในฐานะคืนที่เสียงไม่ดี แต่ถูกจดจำในฐานะคืนที่ใจไม่ทิ้งใจกัน และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมดนตรีลูกทุ่งจึงยังเป็นดนตรีของผู้คน ไม่ใช่แค่ของเวที การแสดงที่สมุทรสาครนี้เป็นบทพิสูจน์ที่ว่าคุณค่าของศิลปินที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบทางเทคนิค แต่อยู่ที่ความจริงใจที่มอบให้แก่ผู้ชม
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้าจากการคบกันผ่านมาคงเขียนแทนด้วยคำว่าเธอคือดวงใจได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ